สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาติดตามนะคะ อาการเนาะของน้องนะคะที่อันนี้ฉีดสารเหลวมาสิบกว่าปีแล้วนะคะ แล้วก็เคยขูดเสริมไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ ปรากฏว่ามีการแดงอักเสบขึ้นมาแล้วก็ปวดมากนะคะ นี่เราจะเห็นว่าแดงแบบนี้เลยนะคะ ก็ผ่าไปเจอหนองไปค่อนข้างเยอะเลยนะคะ วันนี้ก็คือมาติดตามครบสามสัปดาห์แล้วนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้หายครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราให้ดูคร่าวๆก่อนว่าดีขึ้นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อ่ะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่ อ่ะ มีความละมุนนะ เราจะเห็นว่าตอนนั้นเนี่ยอักเสบเป็นหนองตัวเนี้ยเนื้อกินไปค่อนข้างเยอะมากนะคะ แล้วก็บริเวณนี้ก็อักเสบ แต่ว่าฝั่งนี้จะอักเสบเยอะกว่าเนาะ เราก็จะเห็นว่า มันดูดีขึ้น อาการแดงหายไปเลยนะคะ ที่สำคัญคือเนื่องจากว่าตอนนั้นอักเสบค่อนข้างเยอะเนาะ มีหนองค่อนข้างเยอะ ตรงบริเวณนี้อาจจะยังไม่หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะเห็นว่ามีความขรุขระอยู่ คือตัวหนองเนี่ยกินเนื้อไปค่อนข้างเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันก่อนนะ ก็ใครที่มีอาการนะ อย่าปล่อยให้เป็นเยอะนะ ยังไงเดี๋ยวเราก็จะมีแนวทางการรักษาต่อไปในอนาคตเหมือนกัน อ่ะ นี่นะคะ อ่ะ อาจจะมีความขรุขระอยู่ อยู่บ้างนิดหน่อยนะคะ นะ เมื่อเทียบกับเดิมที่มีการอักเสบบวมแดงแบบนี้ ตอนนี้มีความเป็น curve สวยงามมากขึ้นนะคะ ไม่ ไม่ปูด ไม่บวม ไม่อักเสบแล้ว อ่ะ ดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะคะ นี่ อ่ะ ฝั่งข้างนี้จะค่อนข้างโอเคนะ หายไว ฝั่งข้างนี้จะหายไวมากกว่านะคะ อ่า เป็นยังไงบ้างในสามอาทิตย์ที่ผ่านมา เครียดไหม กังวลไหม
ถ้าถึงมือหมอเราไม่เครียดแล้วค่ะ
แต่ตอนแรกมีอาการเป็นยังไงคะ เจ็บอักเสบแค่ไหน
เจ็บอักเสบแล้วก็รู้สึก ต้องมาแหละ ต้องมาออกให้ได้แล้วค่ะ
ค่ะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็คือ อ่า ตอนนั้นมาแล้วอักเสบค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็มีหนองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีซิลิโคนเก่าด้วยเนาะ เราก็เอาซิลิโคนเก่าออกไปนะคะ แล้วก็จัดการพยายามแต่งเนื้อแต่งทรงยกเนื้อให้เรียบร้อย
ค่ะ
นะคะ เอ่อ ตอนนี้ถามว่ายังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ
อืม
คือเราก็ต้องมาดูแลกันต่อนะคะ
ค่ะ
ก็แนวทางการรักษาสำหรับใครที่มีปัญหาเช่นเดียวกันเนาะ เรา เอ่อ มีหนองมีอะไรที่กินเนื้อค่อนข้างเยอะนะคะ จริงๆช่วงนี้เราเจอบ่อยเลย <laughs> หลายๆคนเนาะ เราก็จะคอยดูแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นการนวดนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราอาจจะมีการทำ subcision นะคะ ในกรณีที่คนที่เนื้อมันกินไปค่อนข้างเยอะ เพื่อให้เนื้อมันฟูขึ้น ดังนั้น เอ่อ ค่อยๆ ค่อยๆ เนาะ เราก็ค่อยๆดูแลกันไปให้ smooth ที่สุด ให้หวานที่สุดนะคะ ก็เอ่อถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหานะคะ ทักมาปรึกษาได้นะคะ เริ่มรู้สึกบวมแดงอักเสบให้รีบทักมานะคะ เราจะได้รีบแก้ไขให้ให้สวยๆหวานๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย